สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีมิถุนค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนประจำเดือน เมษายนนี้นะคะ ลืมเดือนซะงั้นนะคะ ในรูปแบบของการทำนาย พี่หญิงทำนายผ่านหน้าไพ่ที่พี่หญิงกำลังจะเปิดได้นี้เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร งดดราม่านะคะ ไม่เอาดราม่าแล้วนะคะ อ่านคอมเมนต์ดราม่าแล้วพี่เหนื่อย พี่รู้สึกเหมือนกับว่าทำไมสิ่งที่พี่อธิบายไปไม่เข้าใจ นี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ไม่ต้องคอมเมนต์มาประหนึ่งว่ามันจะต้องไปตรงกับทุกๆคนเป็นดวงของคุณนะ ถ้าไม่ตรงปล่อยผ่าน ถ้าตรงลองฟังแล้วเอาคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ปรับคิดดูนะคะ พลังงานไม่สามารถตรงกับใครได้นะ ไม่ซีเรียสกันนะคะทุกคนค่ะ ใครชอบ ก็ อยู่ต่อกด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หญิงด้วย ใครไม่ชอบปล่อยผ่านคลิปนี้ช่องนี้ไปเลยนะคะ ถือว่าจริตเราไม่ตรงกัน พี่หญิงอ่านไพ่ในสไตล์เหตุการณ์ที่พี่หญิงเห็นแล้วพี่หญิงรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้แบบนั้น แล้วก็ ถ้าไพ่ energy ไม่ดีออกมา พี่ก็ต้องขอบอกตรงๆว่าพี่มันก็ต้อง toxic นะคะ พูดตรงๆอะค่ะ ไม่ได้อ่านไพ่ในลักษณะของจิตวิญญาณและแรงบันดาลใจนะคะ ช่องนี้ถ้าคุณชอบในเรื่องของแรงบันดาลใจฟังแล้วแบบโอ้โหมันดีซะทุกอย่าง ไม่ใช่ช่องพี่หญิงนะคะ มันมีช่องหลายๆช่องให้คุณได้เลือกดูตามจริตของคุณ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนที่จะ เปิด ก่อนที่จะทำนายเดี๋ยวพี่หญิงดูพลังงานไพ่ให้ ถ้าพี่หญิงบอกว่า toxic ใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีแล้วไม่ต้องฟัง ใครที่มี toxic อยู่แล้วลองฟังดูนะคะ แต่ถ้า ไม่อยากฟัง เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเอง toxic ไม่อยากฟัง เครียดก็ไม่ต้องฟังนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าใครที่แบบ toxic แล้ว พอไปพูดถูกแทงใจดำบางทีอ่ะ คนรับไม่ได้ คนไม่ชอบก็มี พี่เข้าใจนะคะ คนพูดตรงๆ คนไม่ชอบก็มีเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีมิถุน มีบางคนสงสัยว่าทำไมพี่หญิงชอบเรียกราศีมิถุนว่ามิถุน ไม่เรียกเมถุนเหมือนคนอื่น ราศีเมถุนหรือมิถุนเรียกได้ทั้งสองอย่างนะคะ แล้วแต่ใครจะเรียก ทีนี้พี่หญิงติด พี่หญิงเรียกมิถุนมาตั้งแต่แรก พี่หญิงก็ติดคำว่ามิถุนมากกว่าเมถุน อันนี้โอเคนะ ไป เราไปเริ่มกันเลยนะคะ การดูไพ่ในเดือนนี้ขอเปิดแบบเซติคอส10 ใบนะคะ สลับไปสลับมานะคะ ว้าว ได้ไพ่ The Sun ในตำแหน่งแรกเลยนะคะ ตัวตนของคุณคือ The Sun เราต้องไปดูรอบข้างด้วยว่า มันดีไม่ดี แต่อย่างน้อยนะคะ ฉันคือพระอาทิตย์ค่ะ ฉันสดใส ฉันร่าเริง ฉันไม่แคร์ แม้ว่าในชีวิตตอนนี้จะ toxic จะอะไรก็ตาม ไม่รู้ว่าข้างๆจะ toxic หรือจะดีๆ ฉันไม่แคร์ ฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตของฉันใหม่ นะคะ มีความรักที่ดีแล้วก็ยิ่งดีไปใหญ่เลย The Sun เนี่ยนะ เดี๋ยวดูก่อน ใบที่สอง Judgment ได้เวลาปลดปล่อยความเป็นตัวของตัวเองอย่างที่สุดแล้วนะคะ ราศีมิถุน ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยทุกอย่างปลดปล่อยเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองดุจพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นทุกวัน วันนี้เป็นวันของคุณ ว้าว 3ครับค่ะ 3ถ้วยนะคะ ไพ่ The Tower I no สน no care ค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ชีวิตเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอเช่นเดียวกัน โห ไพ่ Tower ชุดนี้สวยจัง ทุกคน ดูมีดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังอะกำลังจะโผล่พ้นน้ำพอดีอะค่ะ นะ ถึงแม้จะโดนฟ้าผ่าลงเปี้ยงใส่ต้นไม้ก็ตาม แต่ดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นพ้นขอบฟ้า ว้าว พลังงานดีมากเลยไพ่ชุดนี้ พี่หญิงไม่ได้เอามาใช้สักที เคยใช้อยู่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้เก็บเข้าไว้นะคะ Four Six of Pentacles ค่ะ Six of Swords นะคะ King of Cups Princess of Cups ไปสุดท้าย Nine of ไพ่เก้าเหรียญนะคะ เริ่มต้นที่คนมีคู่นะคะ คนมีคู่นะคะ ได้ energy คือเหมือนกับอดีตที่ผ่านมามันมีอะไรเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างขึ้นแหละ The Tower เนี่ย มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มันเป็นเรื่องของการ คือจุดถึงจุดสิ้นสุดแล้วค่ะ บางคนถ้าอยู่ใน toxic มานานน่ะ The Tower คือการเปลี่ยนแปลงแล้ว ฉันระเบิดแล้ว ฉันพอแล้ว ฉันจบแล้ว เพราะฉันรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทั้งปวงนะคะ จากทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะกลายเป็น The Sun คุณจะกลายเป็นคนที่มี พลัง คุณจะ เริ่มต้นใหม่ด้วยความสดใส ความเป็นตัวของตัวเอง ดึงพลังแห่งความเชื่อมั่นออกมา คนเก่าๆที่คุณเคยเป็นนั่งอมทุกข์นั่งอะไรของคุณไปก็แล้วแต่บางคนนะ ตอนนี้ฉันจะเป็นคนใหม่ ฉันจะเป็นตัวของตัวเอง I no สน I no care แล้วณปัจจุบันนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตนะคะ บาง คู่ที่แบบเป็น The Tower เลิกรา หรือทะเลาะกัน หรือบอกเลิกกันไป ณ ตอนนี้คุณจะพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ พร้อมแล้วนะคะ รวมถึงการ judgment การกลับมา การให้อภัย การทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหมือนกับคุณปล่อยวาง คุณปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าจะให้อภัยคุณก็ให้อภัยแบบ 100% ทำไมพี่ถึงบอก 100% เป็น The Sun ติดกับ Judgment ถ้าใครที่มีเรื่องลักษณะของ Toxic นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ของการถามว่ามีเกณฑ์ของการกลับมาไหมมีนะคะ รวมถึงมีเกณฑ์ของการ ไม่เอาแล้วฉันจะอยู่โสดๆก็ได้ด้วยแล้วแต่มุมใครมุมมันนะคะอ่านได้หลายๆมุมแล้วคุณก็คิดมุมสลับเอานะคะทีนี้ในความรู้สึกของคุณนะคะพี่รู้สึกว่า Princess of Cups คุณคิดถึงบุคคลคนนี้ที่เป็นคนอายุน้อยกว่านะคะมีนกรกฎหรือพิจิกเขาอาจจะเป็นคนในความสัมพันธ์ของคุณหรือเขาอาจจะเป็นบุตรบริวารของคุณที่คุณคิดถึงคนคนนี้มาก คิดจะทำคิดไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรคุณจะคิดถึงบุคคลคนนี้นะคะอยู่ในความรู้สึกของคุณรวมถึงบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มต้น ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อชีวิตของคุณก็ได้ไพ่เด็กเป็นไพ่ของการเริ่มต้นทำอะไรตามใจของตัวเองด้วยความสุขของตัวเองคุณอยากเริ่มต้นทำอะไรสักสิ่งสักอย่าง ให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขอะประมาณนั้นอะทุกคนเห็นไพ่ใบนี้ไหมคะ หมูนกบินแบบอย่างเงี้ยบินขึ้นไปแล้วแบบสว่างวาบนะคะเหมือนตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงของการคุณอยากปลดปล่อยตัวเองอะค่ะปลดปล่อยฉันจะปลดปล่อยแล้วปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างอยากทำอะไรก็จะทำนะคะอยากไปกับเพื่อนอยากไปแฮงเอาท์ก็จะไปแล้วทีเนี้ยจากอดีตที่ผ่านมามันเคยอาจจะไม่ได้ไปอึดอัดหรืออะไรใดๆในความสัมพันธ์ก็ตามตอนนี้ฉันจะไปฉันจะทำนะคะรวมถึงใครที่มีคู่ที่ทะเลาะกันไปก่อนหน้านี้ในอดีตที่ผ่านมาในความรู้สึกลึกๆของคุณ พี่ว่าคุณกำลังคิดจะง้อเขานะคะ หรือไม่ก็คุณกำลังรอให้เขามาง้อ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการรอคอยข่าวก็ได้การรอคอยข้อความการยังรู้สึกดีๆการยังคิดอยากจะให้อภัยนะคะคุณยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณแฟนอยู่แฟนของคุณ The Tower อยู่ในตำแหน่งนี้อาจจะเป็นตำแหน่งในเรื่องลักษณะของคู่คุณก็ได้คู่คุณอาจจะเป็นของวะเป็นคนเขาเรียกคนมีตำหนิคนมีตำหนิก็คืออะไรคะคนที่เคยผ่านชีวิตครอบครัวมาแล้วผ่านการแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดด้วยซ้ำนะคะหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นลักษณะเช่นนั้นKnight of Pentacles คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภหรือกันนะคะที่เขาค่อนข้างโอเคแหละเขาก็มีความมั่นคงในสภาวะจิตใจรวมถึงแม้แบบเขาอยู่ในช่วงของวัยสร้างตัวเขาอยู่ในช่วงของแบบเขาอาจจะไม่ได้รวยล้นฟ้าหรืออะไรแต่เขาอยู่ในช่วงของภาวะของการ เขาเรียกอะไรอะวัยสร้างตัวอยู่นะคะทีนี้ถ้าใครที่มีปัญหาใดๆนะคะมาดูในตำแหน่งของปัญหาของคุณ Six of Swords บอกว่า ปัญหาของคุณมันแก้ไขได้ด้วยกาลเวลา ไพ่6ดาบเป็นเรื่องของเวลาเวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งค่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปตามเวลาแต่ถามว่ามันไป กับเป็นเรื่องของการกลับมาการสะสางด้วยนะคะสะสางปัญหาที่ คุณมีร่วมกันนะคะอันนี้เป็นคำแนะนำและตำแหน่งปัญหานะคะทีนี้ถ้าเป็นลักษณะของปัญหาการกลับมา มันต้องมีเงื่อนไขค่ะการสะสางกลับมาและก็ ต้องมีเงื่อนไขในการที่จะตกลงไปต่อด้วยกันเป็นยังไงเป็นยังไงแล้วใช้เวลาไปด้วยกันมันอาจจะไม่ได้แก้ไขปุ๊บปั๊บแล้วมันสำเร็จเลยแต่มันจะไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันต้องอาศัยระยะเวลาในการเยียวยาอะไรไปด้วยกันนะคะเพราะพี่รู้สึกว่าคุณสองคนยังคงมีความรู้สึกดีๆต่อกันไพ่ถ้วยขึ้นเยอะนะคะมีความรู้สึกดีๆต่อกันยังเป็นคนที่คุณยังรู้สึกว่าต่อให้บางครั้งมันทะเลาะกันเบาะแว้งกันแต่หลายๆครั้งเขาก็มีความเข้าใจในตัวคุณนะคะรวมถึง Six of Swords เป็นเรื่องของระยะทางด้วยปัญหาของคุณอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความห่างไกลเป็นคู่ทางไกลนะคะ Six of Swords คุณเห็นไหมเป็นน้ำเนี่ยเป็นเรือเนี่ยเป็นเรื่องของการเดินทางบางคนมีแฟนทางไกลไกลถึงต่างประเทศยังได้เลย King of Cup นะคะต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย King of Cup ในตำราจริงๆนะในตำราที่พี่หญิงเริ่มเรียนมาเลยจริงๆเขาบอกว่า King of Cup เนี่ยเป็นโซนเอเชีย เป็นต่างชาติโซนเอเชียถ้าเอาอิงตามตำรา <laughs> แต่เราไม่ได้อิงตามตำราขนาดนั้นนะเพราะว่าเราไม่ได้เพิ่งอ่านไพ่แค่ตอนแรกทีนี้มันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ได้เขาคนนี้อาจจะเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดคือเป็นคนที่ผ่านความรู้สึกในเรื่องของความรักมาจนถึงเป็นไพ่ราชาเนี่ยคือถึงที่สุดแล้วเข้าใจในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีเนี้ยมันก็เลยเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งในเรื่องของความห่างไกลนั่นแหละซึ่ง ความเข้าใจสำหรับคู่ทางไกลความเข้าใจ สำคัญที่สุดนะคะคุณก็เป็นเช่นนั้นมันอาจจะมีภาวะของการเหงาบ้าง เวลาอยู่อ้างว้างหรืออยู่คนเดียวแต่ทีเนี้ยในเคสที่แบบเลือกที่จะจบนะ พี่ว่าคุณยังเลือกที่จะจบแบบ ให้อภัย 100% พี่บอกไปแล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่เห็นไพ่2ใบแรกเลยคือเป็นการให้อภัยในลักษณะคุณสามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้อะ ไม่ได้โกรธอะมันมีความสัมพันธ์ถึงมันจะแตกถึงร้าวถึงมันจะไปด้วยกันไม่ได้แต่ความเป็นเพื่อนของคุณคุณยังให้กันได้คุณรู้สึกอย่างนั้นยังช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในบางครั้งที่ต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยยังเป็น support ยังเป็นอะไรให้กันซึ่งกันได้อยู่ถ้าใครที่มีลูกแต่งงานกันแล้วมีลูกด้วยกันนะคะก็จะมีเกณฑ์ของการพูดคุยตกลงกันหาเงื่อนไขซึ่งกันและกันอาจจะมีเวลา เสาร์อาทิตย์ แบ่งเวลาให้กันมาเจอกันเพื่อลูกเห็นไหมเพราะคุณรู้สึกถึงคนคนนี้แล้วเป็นการโคจรกลับมาระหว่าง3 ถ้วยถ้าคนที่มีลูกนะคุณเขาและอาจจะเป็นบุตรของคุณที่คุณรู้สึกถึงอย่างเงี้ย คุณพยายามที่จะตกลงมูฟไปข้างหน้าอย่างไรให้ไม่กระทบกระเทือนคนที่คุณคิดถึงคนนี้ก็คือบริวารของคุณคนนี้มากที่สุดอาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยหาเงื่อนไขว่า พอถึงสุดสัปดาห์หรือเดือนนึงเราจะมาเจอกันครั้งหนึ่งไปกินข้าวด้วยกันนะคะโดยที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มันปลดปล่อยทุกอย่างอะค่ะปลดปล่อยพันธนาการเข้าใจ ปลดปล่อยด้วยความเข้าใจให้อภัยด้วยอะไม่ว่าคุณจะกลับมาเริ่มต้นกันยังไงหรืออยู่ในเคสแบบไหนพี่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีๆนะคะมันไม่มีความโกรธเคืองกันนั่นเองนะคะอันนี้คือ energy ของคนมีคู่ที่พี่รู้สึกนะคนทางไกลก็จะเหงาๆนิดนึงนะคะเหงาๆนิดนึงแต่ว่าความเหงา ในลักษณะของความเหงาอ่ะมันก็มีความเป็นอะไรที่ รู้สึกว่าคุณยังรอคอยเขาด้วยความรักอยู่อะค่ะนะ ใครที่รู้สึกว่า มีอะไรที่คับข้องหมองใจในเดือนนี้ไพ่เดอะซันมาคุณจะได้รู้ทุกอย่าง นะคะขอแค่คุณ ถามอะ judgment คือคำพิพากษาขอแค่คุณถามขอแค่คุณพูดขอแค่คุณเคลียร์ในเดือนนี้คุณจะมีการเคลียร์กันพูดคุยกันหาเงื่อนไขอะไรหลายๆอย่างในชีวิตร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเช่นนั้นแหละ <laughs> ทีนี้สำหรับคนโสดไม่ใช่สำหรับคนโสดพี่หญิงขอดูไพ่ Angel ก่อน ไพ่ Angel จะบอกว่าอะไรคะ Romantic Feeling เกิดขึ้นค่ะ ว้าวในเดือนนี้นะคะ มีความรู้สึกดีๆเห็นไหมมันร่าเริงอ่ะมันเหมือนอะไรที่แบบคุณออกมาจากโลกแบบ The Sun อ่ะโอ้โหแล้วยิ่งไพ่ชุดนี้ดูสิเหลืองอลามฉางเลย <laughs> สวยงามมากแม้แต่ไพ่ Tower ยังสวยเลย ดู นะคะ ไพ่ใบที่สองอ่ะ อย่างที่พี่พูดไปเมื่อกี้นี้เลย Someone from your past is returning to your life นะคะยังไม่ไปจากกันหรอก มีอะไรคุยกันได้เคลียร์กันได้พูดคุยกันอะไรที่ไม่เข้าใจคุณจะกระจ่างในเดือนนี้แหละ นะคะ อะไรที่ไม่เคยไม่เข้าใจชีวิตของคุณมันเปลี่ยนแปลงมันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะเป็น The Sun ในการเริ่มต้นเลยบางคน เป็นยังไงรู้ไหม ได้พูดคุยกันในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานด้วยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเกิดขึ้น ถูกเซอร์ไพรส์ค่ะไพ่ Tower นี้เป็นพลังงานดีๆเพราะไพ่รอบข้างเป็นอะไรที่ดี ถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานJudgment มาโอ้โหฉันจะป่าวประกาศให้โลกรู้แล้วว่า ฉันขอผู้หญิงคนนี้แต่งงานเราพร้อมที่จะ มีอะไรแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น commitment เป็นอะไรที่มัน สูงขึ้นนะคะรวมถึงการกลับมาการให้อภัยกันของคนที่มีปัญหาด้วยนะคะ ทีนี้คนโสดจริงๆแล้วนะคะ คนโสดเช่นเดียวกัน โอ้โห passion รุนแรงมากในเดือนนี้ มีเสน่ห์มั่นใจในตัวเอง แต่ระวังในเรื่องของใจร้อนนิดนึงนะคะ พระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์ใจร้อนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างสดใสดั่งดอกทานตะวัน สวยงาม ร่าเริง มีความสุขนะคะ ไอคนโสด พี่ว่าคุณจะเจอใครอย่างกระทันหันน่ะ คุณมีเกณฑ์เจอใครสักคนที่เหมือนกับโชคชะตาเขานำพา Judgment มาเป็นคู่ของคุณ คุณมีโอกาสเจอคู่นะคะ เจอที่แบบมันมาอย่างกระทันหันในช่วงเวลาที่บางทีคุณอาจจะไม่ได้คาดคิด เจอปุ๊บแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณถูกชะตา คุณมีความรู้สึกแบบนั้น คุณมีความรู้สึก happy แล้วมันเป็นความรู้สึกดีๆด้วยนะ คู่ของคุณอาจจะเป็นชาว ธาตุดินมังกรพฤษภกันเช่นเดียวกัน และหรือคุณอาจจะเจอชาวราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายพ่อม่ายพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้ด้วยนะคะ รวมถึงรักต่างวัยคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ไม่ว่าจะอายุยังไงก็ตามแต่นะคะ แต่ ในสิ่งที่คุณได้เจอไพ่เดอะซันเนี่ยมันเป็นเรื่องของความชัดเจนนะเขาจะแสดงออกให้ชัดเจน เพราะคุณจะรู้สึกว่ามันชัดเจน คุณจะรู้สึกว่า คุณไม่ต้องพยายาม คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ต้องเหนื่อย แต่ทีเนี้ยปัญหาของคุณคือ Six of Swords ไพ่พยายามบอก แนะนำให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไป ช้าๆ ไปอย่างช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อน หมายถึงเป็นการคุยกันไปแบบเรื่อยๆ ไม่ต้องตัดสินใจด่วนว่า จะต้องรับคนคนนี้มาเป็นแฟนหรืออะไรเลย ค่อยๆเรียนรู้กันไป อาจจะเป็นได้แหละเรื่องสถานะได้แต่ขอให้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ เพราะพระอาทิตย์มันร้อนมันเร็วมันรวดเร็วไงคะ passion มันรุนแรงอ่ะ มันก็จะแบบไปอะไรที่ค่อนข้างรวดเร็ว เสน่ห์ของคุณอยู่ที่ความร่าเริง ความมั่นอกมั่นใจ ดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวที่แบบโอ้โหมีความมั่นอกมั่นใจนะในเดือนนี้คุณกำดาวอาทิตย์ไว้ในมือนะคะ มี อะไรที่แรงกล้ามาก เป็นจุดศูนย์รวมของจักรวาลเลยดาวอาทิตย์ใช่ไหม ใครโสดแบบยังไม่พร้อมที่จะมีใครคุณก็มีความสุข happy อยู่กับเพื่อนนะคะ ในความรู้สึกของคุณอ่ะ คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ เดี๋ยวพี่หญิงขอ แบบปุ๊บปั๊บพี่หญิงบอกไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะได้เจอในกลุ่มเพื่อนก็ได้ เขาอาจจะเป็นเพื่อนของคุณหรือมีเพื่อนแนะนำให้คุณได้รู้จัก ขอเพิ่มเติมให้คนโสดนิดนึง อาจจะเป็นชาวธาตุดินจริงๆนะคะ มังกรพฤษภหรือชาวราศีกัน นะคะ ธาตุน้ำก็ได้นะ มันมีอยู่นะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มั่นคงในชีวิตอะ แล้วเขาจะมาทำให้ชีวิตของคุณ มันเหมือนคุณจะไปเจอคู่ที่แบบ เกื้อกูลกันนะคะ ดวงมันจะสมพงกันแล้วมันจะเสริมกันนะในเรื่องของ Energy บางอย่างเรื่องของการงานการเงินหรือใดก็ตามมันจะค่อยๆส่งเสริมกันไปอะค่ะ บางคนนะคะเคยแตกสลายในเรื่องของความรักมาอดีต คุณอาจจะเคยเป็นอะไรที่มัน The Tower เป็นอะไรที่มันแตกสลายมาในอดีต ความสัมพันธ์ความรักของคุณมันแตกรวดร้าว ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความสัมพันธ์คบกันมาช่วงนึงแล้วก็แตกกันไป เคยมีครอบครัวเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็แตกกันไปทำไมพี่เน้นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะมีเรื่องของเด็กขึ้นมานะคะ ค่อนข้างชัดเจนด้วย แต่เด็กในที่นี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามาอายุน้อยกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นลูกบริวารที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณน่ะ แล้วมันมีความสัมพันธ์กับสำคัญในชีวิตของคุณ ใครที่จะเข้ามาต้องผ่านด่านคนนี้ให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ชัดเจนค่ะ The Sun มาไม่ต้องกลัวนะคะ ความไม่ชัดเจนไม่อยู่ค่ะนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเป็น3ดาบ คนมีเจ้าเข้าเจ้าของก็มีโอกาสได้ด้วยสำหรับบางท่าน ก็ต้องเลือกดูดีๆ เหมือนที่พี่หญิงบอกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนั่นแหละ ใครที่เป็นความหลงความลับมาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมันไม่น่าไว้ใจ หรือคุณรู้สึกว่ามันอึดอัด คุณก็จะไม่เอา ในเดือนนี้ความมั่นใจของคุณมาแบบเป็นหลักเลย Ace of Cups เนี่ย ได้เริ่มต้นมีมิตรภาพดีๆ ได้เริ่มต้นคุยนะคะ The Star โอ้โห เสน่ห์เต็มเปี่ยม เดือนนี้ไม่ต้องห่วงเลยคนโสดนะคะ เสน่ห์เต็มเปี่ยมเลยนะคะ เป็น The Star ซะขนาดนี้ ทีนี้ขอดูไพ่ Angel ให้คุณหน่อย เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณจะบอกว่าอะไรคะ เนี่ยในความรู้สึกก็มีความสุขอะ เวลาอ่านไพ่สติคอร์สนะคะ10ใบอะ เนี่ยดูตรงนี้อะเป็นหลักเลย ถ้าตรงนี้เครียดนะ แสดงว่าคนเราอะพอจิตไพ่ออกมาในความรู้สึกลึกๆมันเครียดอะ มันแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรเรื่องเครียดๆเข้าใจไหมคะทุกคน ประมาณนั้น ไพ่ใบแรก past life relationship ค่ะ You have known each other before ไพ่บอกว่าคุณรู้จักกันมาก่อนแล้ว คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันในกลุ่มเดียวกันนะคะ หรือคนคนนั้นอาจจะเคยอะไรเขาเรียกอะ เคยจบสิ้นความสัมพันธ์กับคุณไป แล้วมันย้อนกลับมาค่ะ เป็น judgment ย้อนกลับมาอีกครั้ง แล้วมาเจอกันในช่วงเวลาหนึ่งอีกครั้ง นะคะ เจอกันในช่วงเวลาหนึ่งอีกครั้ง ไม่ว่าจะทางใดก็ตาม จากการเดินทางก็ตาม จากการกลับไปที่บ้านก็ตาม จากในกลุ่มเพื่อนก็ตาม บางคนเป็นงานเลี้ยงรุ่น เป็นการแต่งงานของเพื่อน เพื่อนของเพื่อนของเพื่อน เจอกัน อย่างเงี้ย คนเนี้ยคุณน่าจะรู้จักมาแล้ว หรืออาจจะเป็นเพื่อนแนะนำมาให้ เพื่อนรู้จัก เพื่อนก็แนะนำมาให้ เป็นลักษณะเช่นนั้นนะ ได้เจอเนื้อคู่แล้วแหละนะคะ ได้เจอคู่ ได้เจอคนที่สามารถที่จะต่อยอดเรียนรู้กันไปได้ ลักษณะเช่นนั้น นะคะ Time apart from your partner is on the horizon ไพ่ separation ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะเจอคนทางไกลได้ พอเจอกันแล้วก็มีการแยกกันไปต่างคนต่างอยู่ต่างคนละที่ นี่คือปัญหาของคุณ Six of Swords เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ทางไกลก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการเรียนรู้นะคะอ่ะจะจบลงแล้วนะคะ พี่หญิงก็แนะนำ อีกครั้งหนึ่งพูดผ่านไปแล้วแหละ ไพ่ของคุณบอกว่าคนที่จะเข้ามา ถามใจตัวเองมันจะชัดเจน เขาคนนั้นจะชัดเจน แน่นอนว่า The Sun คนโสดเจอคู่ แต่สแกนดีๆนะคะ เพราะว่าเสน่ห์ของคุณเหลือหลาย คุณอาจจะได้เจอคนหนึ่งสองคน อาจจะไม่ได้เข้ามาในช่วง คนเดียวก็ได้ช่วงนี้เสน่ห์เยอะ คนเก่าๆมีเกณฑ์ของการย้อนมา แต่การย้อนมากลับมาครั้งนี้ มันจะชัดเจนขึ้น มันจะดีขึ้น มันจะไม่เหมือนเดิม นะคะ มันจะมีการสะสางทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันจะชัดเจน 100% คนคนนี้แหละจะเป็นคู่ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุน้ำชาวธาตุดินหรือชาติใดๆก็ตาม <laughs> ชาวชาติใดๆก็ตามธาตุใดๆก็ตาม สิ่งสำคัญเชื่อมั่นในตัวเอง และใช้สตินะคะ โชคดีมีความสุขกันทุกท่านค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้า ใครชอบฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านคลิปนี้ไปและผ่านช่องนี้ไปถือว่าจริตเราไม่ตรงกัน สวัสดีค่ะ